ช่วง Travel News Network สรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์แล้วค่ะ อาทิตย์นี้นะคะททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จัดเต็มอีกเช่นเคยมีหลากหลายกิจกรรม แล้วก็น่าเที่ยวทั้งนั้นไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมท่องเที่ยวสไตล์ภาคกลางในช่วงฤดูร้อน ภายใต้ชื่อเที่ยวหรรษาหน้าร้อน โดยรวบรวมกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจประจำเดือนมีนาคม พร้อมตอกย้ำแบรนด์ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางทั้ง 6 สไตล์ โดยเฉพาะงานพระนครคีรีเมืองเพชร มนต์เสน่ห์ทะเลวัง ครั้งที่ 26 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยนักท่องเที่ยวจะได้หวนย้อนพระนครคีรีที่มีอายุกว่า 153 ปี ธานีมไหสวรรค์ ท่ามกลางดอกลั่นทมบานทั้ง 3 ขุนเขา พร้อมแต่งกายย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ 4 5 6 เพื่อระลึกถึงอดีตที่ทั้ง 3 พระองค์ทำให้จังหวัดเพชรบุรี กลายเป็นเมืองอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว ไม่เพียงแต่เท่านั้น ภายในงานยังได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ อาทิ การสาธิตงานสกุลช่างเมืองเพชร งานช่างที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งหาดูได้ยาก ตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรม ที่เป็นวิถีชีวิตท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยโดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 มีนาถึง 6 เมษายนนี้ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรี หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีค่ะ
19 จังหวัดภาคกลางภูมิใจเสนอ เที่ยวหรรษาหน้าร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนหน้าปิดเทอมนึกถึงทะเล นึกถึงบรรยากาศร้อนๆนะครับ ในภาคกลาง 19 จังหวัดมีทั้งหมด 6 สไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนต์เสน่ห์ทะเลวัง แดนสวรรค์ตะวันตก เที่ยวท่องล่องวิถีชุมชน เที่ยวเมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์ ผจญภัยหัวใจสีเขียว กรุงเทพสุพรรษา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีกิจกรรมนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงของหน้าร้อน ท่านสามารถที่จะไปท่องเที่ยวแบบครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปรูปแบบของการผ่านบริษัททัวร์นั้นก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นที่อยากให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ
การจัดงานพระนครคีรีปีนี้นะครับเป็นครั้งที่ 26 นะครับเราใช้ชื่อว่านะครับหวนย้อนพระนครคีรี 153 ปีธานีมหาสวรรค์นะครับในช่วงงานระหว่างวันที่นะครับ 28 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับเราอยากจะเชิญชวนนะครับชาวเพชรบุรีและก็นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเชิญชวนแต่งกายย้อนยุคไปในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านก็เชิญชวนนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร และกลุ่มเมืองโบราณ ขอเชิญนักท่องเที่ยวเที่ยวชมงานพิพิธภัณฑ์ทันสมัย และแสงไฟสยามราตรีปีที่ 3 เพื่อเผยความมหัศจรรย์และความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ ระหว่างวันที่ 7 มกราคม ถึง 7 เมษายน 2555 ณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการสำหรับงานพิพิธภัณฑ์ทันสมัย และแสงไฟสยามราตรีปีที่ 3 ล้วนเป็นความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงดงามของสถาปัตยกรรม ศาสนสถาน โบราณสถานอันล้ำค่าของเมืองไทยไว้ในที่เดียว และในปี 2555 รัฐบาลได้ประกาศให้เป็น Miracle Thailand เริ่มต้นการเดินทางด้วยการชมงานศิลปะ งานประติมากรรม ไหว้พระภายในท้องช้างเอราวัณ พร้อมเที่ยวชมบรรยากาศตลาดน้ำเมืองโบราณ ยามค่ำคืน และอิ่มอร่อยไปกับบุฟเฟ่อาหารไทยริมน้ำ บรรยากาศบ้านเรือริมน้ำ เพิ่มสีสันด้วยการชมการละเล่นเพลงเรือ และนั่งรถรางสัมผัสเมืองโบราณยามค่ำคืน ปิดท้ายด้วยการแสดงแสงสีเสียงนาฏยศิลป์ประยุกต์ชุดพิเศษ ณ บริเวณพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท สัญลักษณ์แห่งราชธานีกรุงศรีอยุธยา
สำหรับกิจกรรมสยามราตรีนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร ร่วมกับเมืองโบราณเนี่ยค่ะได้ร่วมกันคิดขึ้นว่าเราน่าจะนำความงดงามของเมืองโบราณในตอนกลางคืนเนี่ยค่ะนำสู่สายตาของนักท่องเที่ยวนะคะ และเราก็ได้ดำเนินการมาเนี่ยเป็นเวลาถึง 3 ปีด้วยกัน ปีนี้เป็นปีที่ 3 เป็นปีพิเศษค่ะ ที่นอกจากจะได้มาชมความงดงามของเมืองโบราณแล้ว ยังจะได้ชมความงดงามของพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนอีกด้วยนะคะ งานสยามราตรีนะคะ ได้มีขึ้นแล้วแล้วก็มีมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีไปจนถึงวันเสาร์ที่ 7 เมษายน ซึ่งเป็นเสาร์สุดท้ายค่ะนะคะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกานะคะ มีสถาปัตยกรรมที่งดงามของช้างสามเสียน ได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุได้ทานอาหารอร่อยๆที่ตลาดน้ำได้ฟังเพลงเรือ ได้เห็นสถาปัตยกรรมการจัดแสงเล่นเงาในตอนกลางคืน แล้วก็ดูการแสดงสวยๆอย่างที่อยู่ข้างหลังดิฉันในขณะนี้ ก็ใครที่ไม่เคยมาเมืองโบราณ หรือเคยมาในตอนกลางวัน ดิฉันฝากงานสยามราตรีเอาไว้ด้วยนะคะ
ททท.จัดเต็มจริงๆนะคะคุณผู้ชมคงจะเลือกที่เที่ยวสำหรับสัปดาห์นี้ได้แล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนของคุณหนูหนูบุตรหลานของท่านว่าจะไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยดีนะคะหมดเวลาค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีในวันนี้แล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะก่อนจากกันค่ะมีหนังสือ Pocket Book ดีๆมาแจกเรื่องผีที่แม่เล่าของจินชยาซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปในข่าวที่เราเห็นนะคะเขาก็บอกว่าขายดีมากสำหรับเล่มนี้แต่ว่าแจกฟรีสำหรับคุณผู้ชมรายการนะคะ5ท่านแรกส่ง SMS ชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความมาที่ 0816336677 นะคะ5ท่านแรกหนังสือเรื่องผีที่แม่เล่าโดยจินชยาส่งตรงถึงคุณที่บ้านเลยทีเดียวฟรีๆเลยค่ะวันนี้หมดเวลานะคะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ 14 นาฬิกาโดยประมาณ TNN 24 สวัสดีค่ะ
วันนี้ คุณ สามารถรับชม สถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24 ในระบบ HD รายงานสด พร้อมวิดีโอวอลขนาดใหญ่ รวดเร็วแม่นยำและเป็นกลาง สัมผัสข่าวอย่างคมชัด มีนาคมนี้ชมสถานีข่าว TNN 24 ในระบบ HD ได้ทาง True Vision ช่อง 124 สถานีข่าว TNN 24 ทันทุกความจริง